มาหาเก็บยอดมะระค่ะพี่น้อง หรือว่าผักสะไลบ้านเฮาเนาะค่ะ อันนี้เกิดเองธรรมชาติพี่น้อง สูงขนาดอยู่ตรงยอด โอ้ย ต่ำๆก็มีค่ะพี่น้อง เกิดเองธรรมชาติอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ สมก็สิเก็บยอดเอาไปไว้ใส่อ่อมหนูค่ะ มาเด้อค่ะ มาเก็บยอดมะระนำกัน เกิดเองธรรมชาติได้เก็บกินเรื่อยๆพี่น้องหลายปีแล้วแหละเนาะเม็ดเขาหล่น หรือว่านกหนูเสียมากับบ่จักแหละ เป็นมะระนกอันขี้นกเนาะหน่วยน้อยๆแกงแซ่บค่ะพี่น้องยอด กินอร่อย มีประโยชน์เยอะอีกต่างหาก สมก็สิเก็บเอาด้านล่างก่อนล่ะค่ะ ด้านบนก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะ เก็บเอา นี่เป็นกำๆเลยยอดยาวๆเลยค่ะ ดึงเอาดึงเอาเลย ง่าย ปลอดสารของแท้แน่นอนเนาะเก็บกินเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเกิดเอง แบบธรรมชาติเลยบ่มีการดูแลค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ก็มีแกงอ่อมหนูก้อยหนูค่ะพี่น้อง เป็นหนูใหญ่เนาะเพิ่นหามาเก็บตุนไว้เรื่อยๆมื้อละโตสองโตก็ว่าไป ถ้ากินนำกันเด้อค่ะแซ่บๆเตรียมเครื่องไว้ให้เพิ่นเนาะมาจังได้ลงมือเฮ็ดเลยแบบนี้ เอาหลายๆเลยค่ะพี่น้องเอาเยอะๆโอ้หนูหนูหนูใหญ่หนูลายตัวค่ะ อุ้ย คักเลย ตรงยอดต่ำๆก่อนอันสูงๆค่อยเอาทีหลัง
แข็ง ก็ว่าไปปีนี้
บ่ได้บอกเพิ่นบอกทาง
ไป
ว่ากว่ากระตอบบ่
ไหน
บ่ได้ผักใส่แล้ว ไปกิน
พิเศษ พิเศษตัวนะ
บ่ได้เอา จะบ่กินจะเชื่อเฮา บ่ได้เอากระดูกออก
พอดีมันบะ
หอมเพราะหน้ามันเนาะ
เครื่องหอมใช้บัด
โอ้ย หน้ามันจะก่อนแล้วจังสะล้น เขาลงมาจังสะล้น
โอ้ย คักขนาดก้อยหนู
เนาะ คลุกคือเดียวแล้วเลย
เรียบร้อย